ว้าว Harry Potter Hogwarts Mystery ปกใหม่สวยมาก โอ้ยปกนี้สวยอะ เพราะว่าแบบมีอาจารย์ประจำบ้านแต่ละคนอยู่กับเด็กของตัวเองแต่ละคนงี้ ดูดิ อ่ะ อีเวนต์ ว้าว ว้าว มี quest ให้ทำเยอะแยะเลย Show me มันคืออะไรกัน ฟรีปลดล็อก เอาอันนี้ก่อน ฟรี ว้าว collect แล้ว ฟรีอีก ว้าว ฟรี EXP ว้าว อันนี้ต้องซื้อ ไม่มีเงิน ปิดก่อน แต่ถ้าซื้ออันนี้ แล้วอีก2อันก็จะได้เปิดฟรีนะแม่ ไม่มีเงินเอาไว้ก่อน มา เราต้องไปที่อื่นต่อ นี่ จะต้องมีที่ให้ไปอีกตั้งหลายที่ ต้องไปเรียน ว้าว ว้าว ฉันได้ใครอ่ะ คุณเป็นใคร อุ้ย อ่ะ วิสดิต โอเค เลิศ ได้เพิ่มมาเรื่อยๆแล้ว ก็เล็ก อ่ะ กลับไปฝึกบิน โอเค อัพ yes ว้าว ว้าว เหลืออีก6ได้สิ ว้าว อ่ะ โอเค ฉันจะไปตรงนี้ก่อนละกัน ว้าว นี่ไปที่ แฮกริดไปเจอแฮกริดก่อน นี่ไปหาแฮกริดว้าย มาเลี้ยงสัตว์กับแฮกริดปะเนี่ย อุ้ยเฮ้ย เป็นไงอ่ะ ถ้ากดตรงนี้ ทบ เฮ้ยเอ้ยเหมือนกับให้อาหารสัตว์งี้หรอ อ๋อนี่ไง แล้วก็มีการบอกอาหารตรงนี้ อ่ะให้3ก่อน กินไหมกินไหมลูกกิน โอ้ย ให้อีก3อ่ะ โอ้ยอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ อ่ะ คุยกับแฮกริดต่อ เฮ้ยน่ารักอ่ะ นิเฟอร์ คอลเล็ก เรียบร้อย ไปฟู้ด โก โอ้ เหลืออีก1อ่ะ จะเรียนเสร็จแล้วนะ เข้าเลย โอ้นี่คืออะไร เหลืออีก30วิ การรอคอยที่ยาวนาน อ่ะโอเค เสร็จแล้ว อันนี้ Yes ฉันจะต้องเป็นนักกีฬาควิดดิชที่เก่งที่สุด ว้าย เหาะได้แล้วนิดนึง ว้าว ก็เลส ว้าว เลเวล3 โอเค ไปหาสัตว์เลี้ยงแป๊บหนึ่ง go โอเค
โอเค
น้องกินได้ อ่ะ
อ่ะ
ว้าว น้องก็คือโตขึ้นอีกนิดนึงโอ้ย
อย่างนี้
โอ้ my god เลี้ยงน้องแล้วได้เงินด้วย ว้าว โห เฮ้ยก็มีสัตว์ชนิดอื่นๆด้วย
อื่นด้วย
เอาละค่ะ เอาละ เอาละ สนุกละ
อืม